ได้หน่อไม้มาตัดตลาดเนาะจ้ะ อันนี้เป็นหญ้าที่เราปลูกใหม่เนาะ ฝนตกถือกำลังงามเนาะจ้ะ มันเลยสิตายบ่เกิด <coughs> บ่ได้ลงไปเบิ่งหน่อไม้เนาะ อยู่ห้วยว่ามันเกิดบ่ พอดี ตกไอ้ไปตลาดเมื่อวานนี่จ้ะ ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นไอ้ ถุงไว้ถุงละยี่สิบนะจ้ะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดใส่น้ำยานางไว้พร้อม พร้อมที่จะมาต้ม แล้วก็สุกเลย เนี่ยก็จะมาเก็บ เก็บบักม่วงไปโบมไว้กินน้ำจ้ะ มื้อนั้นมาเก็บเอา ฝนตกก็เย็นเนาะ มันมีแต่สีหกอ่ะจ้ะบัดนี้ บ่ได้เอากรรไกรมานำ มันก็จะมีคนมาเก็บเนี่ยจ้ะ เห็นไหมห้อย เพิ่นก็เขามาได้เนาะ เพราะว่าข้างหลังนี่ ถ้าไม่ได้หลอกก็จะเป็นตาเป็นญาติกันนะจ๊ะ มันห้อยเก็บ มันคือ เอ๊ะ น้ำจ้ะ ไม่ได้กรรไกรมา มันแข็งนะเพราะมันเป็นยำแหลงเขาเก็บเอาต้นนอนอ่อนๆมันแบบนี้ เจ้าหน่อยฝนตกถือมานี่ก็สิ อ้วนรั่วแล้วจ้ะนี่ ค่อยหักเอา ถ้าแม่นเอากรรไกรมานั่นนี่สรุปก็จะตัดเอา นี่มันไงอ่อนเท่ากระเด็ดเอา กินข้าวซุปหน่อไม้จ้ะ ผักพายก็มี เบิ้งมันเหี่ยว เบิ้งจ้ามันเหี่ยว โอ้ย ขออนุญาตเก็บกันเด้อจ้ะ มันใส่มือเดียวกันนะ ยอดหลายอยู่จ้ะ เขาเก็บแล้วเนาะจ้ะก็ได้บัดนี้ก็มาเด็ดบักม่วงไปบ่มน้ำนี่จ้ะ ได้กำหนึ่งนี่ล่ะ แล้วเขาย่างไปเบิ่งเงิน กระเจียวปลาเนาะจ้ะ อันนี้ ก็สิมีแต่คลิปเดิมๆคลิปอยู่หน้าเนาะจ้ะแต่มื้อนี้บรรยากาศดีดีกล้วยสาว ตุ๊กตากระลายคืออย่างนี้ เป็นเขี้ยเป็นถอก อันนี้เดี๋ยวเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้เกิด จักหน่อยนี่มันก็สิอัน เกิดแล้วนะจ๊ะ อันนี้ผักสัง ต้นสังนะจ๊ะนี่ปลูกไว้แต่จะกินบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งดอกกระเจียวโคกนะจ๊ะอันนี้เป็นดอกกระเจียวโคก เบิ่งเบิ่งบ่ได้มาเก็บเอาจักเทื่อ บานอีกแล้วจ้ะ ก็นั่งเกิด อันนี้เป็นกระเจียวโคกเนาะจ้ะว่าเป็นกระเจียว กระเจียวหวานเนาะ เบิ่งดอก บ่ค่อยได้ลงมาจ้ะมันก็เลยต้อง บานทิ้งเนาะ น่าเอาดอกอ่ะ เก็บอันนั้นอ่อนไปแล้ว เก็บจากนี้เราก็สิไป เก็บดอกกระเจียว หวานอยู่เทิง บ่ปลูกไว้หลายดอกจะปลูกไว้ย่างละเล็กละน้อยนี่ล่ะนี่อันนี้มันกำลังเกิดไว้ก่อน แก่ไปให้ บ่าวหรอกเนาะ น่าจะขึ้นไปเอาอยู่ ข้างบนเนาะจ้ะเด็ดเติมกันจักสี่ห้าดอกเพราะว่าข้างบนนะสาตุกตาสองมือเก็บเทื่อเนาะจ้ะ เมื่อก่อนนี่ก็ได้กำหนึ่งเนาะ มาหาเบิ่งมาใหม่ ถ้าขึ้นไปกันเก็บดอกกระเจียวอยู่เทิงๆเล็กน้ำกันแล้วจ้า ใครสนใจอยากได้ต้นผักกันยาไปปลูกมาเอาเด้อเบิ่งมันแพรแพรไม่แต่ต้นน้อยๆพ่อปลูกนี่ละจ้าหลาย มาให้ซื้อดอกมาก้นเอา <laughs> อันก้นไปให้สิขายเด้ หลายอีหลีเนาะไปหุ่นหุ่นอยู่ซุ่มนี่แม่นเหมือนเนาะฟันออก มันแพร พุ่นนั้นมันเป็นดอกแล้วมันกระปิว ยี่ทางพุ่นกระหลายเนาะจ้า ใครอยากได้มาก้นเอาเด้อกินก็ซุปหน่อไม้แซ่บ มื้อนี้ก็มาเก็บได้กับตาลเอ้ยกะ ใส่กะคู่ได้ เกือบ สองสามกำใหญ่ๆเนาะนี่นี่ยอดนึงเก็บกัน นี่ต้นนี้ก็งามนี่ ผักกันยา ก็จะเด็ดเอาแตะหมองอ่อนๆมันแบบนี้ เด็ดไปหลายกับพวกกิน หลายอีหลีจ้ะพุ่น มีไปหมดเนาะ อยู่ในพุ่นก็มีมันแพร่ มาเอาเด้อ จ้าหอดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง ห้องนี้ฝนตกถือใส่เนาะมันก็จะ หญ้าก็จะหก เท่ากับปล่อยไปธรรมชาติเลยล่ะหญ้ามัน อายเราก็มาเกี่ยวไปให้งัวนี่ โอ้ยสองมือขึ้นเทียกับบ่ปลูกหลายได้จ้ะอยู่ประมาณเบื้องเท่านี้ล่ะ นี่ นี่แต่ว่ามันกะ นี่พอได้เก็บนี่ยอดกระเจียวปลากับกระเจียวหวานบ่คือกันเด้อ เอา ไปกินกับซุปหน่อไม้เนาะจ้ะ งามๆเลยบ่ทันได้บานปานใด ไก่กับพ่อไก่เด้อโอ้ย นกขึ้นมาทำไม นี่ตุกเริ่มเอามีดมา นี่มาไป ตายซะ ต้องหักเอาเนาะจ้านี่ โอ้ยดูดูดอกนี้จ้ะ สามดอกไปเลย นี่จ้าดอก มีอีกบ่มันกำลังเกิด มอง มีทั้งหญ้าเนาะ เออ มาไม่ยละปากมึง นี่อันนึงจ้า ทำว่าสังเกต นี่เก็บอารมณ์เนาะหรือปล่อยมันบาดเก็บอารมณ์ อีกมือสองมือมันก็เกิดอีกเนาะจ้ะเดี๋ยวจะให้เรื่องว่า ได้ นี่เก็บมือละกำเนาะจ้าไปเติมกันอยู่ในบ้านก็มีหลายแล้วเนาะ จ้า เดี๋ยวกสิเขาเม็ดซุปหน่อไม้เราจ้าต้นมะฮุ่ง จ้าที่ผักตุ๊กตาเก็บมาเนาะกระเจียว แล้วก็ผักกันยาเนาะจ้าอันนี้บักแตงที่เขาซื้อมาเนาะ บักแตงในร้านบักแตงสร้างเอ้ยบักแตงจริงบอก อันนี้ก็บักแตงธรรมดาเนาะ ทีนี้เขาก็จะ ล้างกระเจียวเนาะจ้า มันขายอ่ะ จะมีผักพาย ผักพายอัน ลืมแม่จะซื้อมาเมื่อวานนี้ลืมใส่ตู้เย็นไว้มันก็เหี่ยว ได้สิบ่แซ่บเนาะ เสียดายครับ ลืมอหย่างบ่ลืม ลืมเก็บของใส่ตู้เย็นจ้า นี่แม่ มันเหี่ยว บ่เป็นหยังหรอกเนาะเราก็กินได้ แล้วนี่ก็จะไปเบิ่ง ไอ อันนี้พี่สาวส่งกอยมาให้เนาะจ้ะมันเป็นกอยแห้งไหมแบบนี้ไหมจ๊ะให้เบิ่งเนาะ ที่พี่สาวส่งมา พี่สาวสิส่งมาให้แบบนี้เนาะจ้ะเฮ็ดเป็นตากแห้งแล้วก็ส่งมาเฮาอยากกิน เฮาก็จะเอาไปแช่น้ำชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเฮาก็สิมานึ่งเนาะมื้อนี้สาวตุ๊กตาก็สินึ่งกอยนำเนาะจ้ะสิบ่มีบักอือก็สิ เอากล้วยนะจ้ะย่องใส่กล้วยแล้วก็คลุกน้ำตาลแทนเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ถุงบ่น้อยเด้อจ้าถุงละยี่สิบบาท ที่ตุกซื้อมาเนาะ ตุกก็สิเอามาซุปเนาะจ้ะหนึ่งกอยแล้วก็กินกับซุปหน่อไม้ผักหลายเนาะจ้ะมื้อนี้เป็น นี่บักแตงอันนี้มันหน่วยใหญ่เนาะตุกก็สิตำเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น กระเจียวที่เฮาเก็บมาก็จะมีกระเจียวปลาน้ำสองดอกน้ำมันบานมาแล้วจ้านี่กระเจียวปลา ต่างกันเนาะจ้ะกระเจียวปลาธรรมชาติเด้อเด้อ นี่ นี่จ้ะปลากับกระเจียวหวานเนาะ กระเจียวหวานนี่กินดิบได้เด้อจ้าสาวตุ๊กตามากินนี่ก็ตำบักหุ่งเนาะ <coughs> มัน กินดิบได้เนาะจ้ะ ก็สิมีผักกันหญ้าที่เฮาปลูกไว้เนาะจ้ะหลายแพร จ้อง <coughs> บอกอยู่ว่าผู้ใดอยากได้ก็ให้ไปก้นเอาเนาะจ้ะมันเป็นดอกแล้วเป็นหมากแล้วมันปิวเนาะจ้ะแล้วมันเต็มพื้นอยู่เนาะ ก็ เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดแนวกินแล้วจ้าสิต้มหน่อไม้ซุปเนาะอันนี้ตุกก็สินึ่งกอยเนาะจ้ะ จ้าอันนี้ <coughs> ตุกก็ต้มซุปแล้วเนาะจ้ะเอ้ยต้มแล้วเนาะจ้ะโอ้ละว่าแม่นต้ม หูใส่ผัก อีตูเนาะจ้ะที่นี่ก็จะมาคั่ว <coughs> เอาหอมกับอันนี้บักพริกกับพ่อ <laughs> อันนี้บ่ทันได้อันนี้อยู่จ้ะ คั่วว่าสิกี้เนาะจ้ะแล้วที่นี่บ่ได้ดังไฟ มื้อนี้ก็เมนูหลายอย่างเนาะจ้ะอันนี้เป็น บักม่วง ญาติสาวตุ๊กตาเนาะเพิ่นฝากมาอยู่ทางดงทางทาคันโทจ้ะเพิ่นสิปลูกบักม่วงหลายเนาะอันนี้เป็นมะม่วงมหาชนก เดี๋ยวนี้หลายจ้ะกำลังออก น่าจะราคาส่งก็สิอยู่โลละบ่แพงเนาะเพิ่นขายปลีกกิโลละยี่สิบบาทเนาะจ้ะ นี่อันนี้เป็นน้ำดอกไม้เนาะ นี่สิเป็นน้ำดอกไม้สีทองมั้งไง เลย เอามาให้กินเนาะจ้ะทั้งสองอย่างเนาะ เดี๋ยววันที่สิบแปดสาวตุ๊กตาสิไปบุญบั้งไฟเนาะจ้ะแล้วก็สิมีคลิปถ่ายให้ลูกให้เบิ่งเนาะสิพาไปสวนบักม่วงเนาะจ้ะ ญาติก็สิปลูกไปประมาณห้าไร่นี่ละจ้ะปลูกบ่หลายเนาะเป็นมะม่วงทั้งหมดเนาะ นี่จ้ะ แซ่บเนาะจ้ะหวานสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปคั่วบักพริกก่อนจ้ะ คั่วแล้วเราก็จะซุปเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นผัก ผักที่เฮาลวกไว้แล้ว นี่จ้ะ แล้วซุปหน่อไม้เนาะจ้ะแล้วก็นึ่งก๋อย นึ่งก๋อยอาจจะนึ่งที่หลังเนาะเฮ็ดแนวกินก่อน ก็จะซุปบ่หลายเนาะจ้ะเพราะว่ากินผู้เดียว <coughs> ลูกชายบ่กินนำจ้า เพราะว่าอยู่กันสองคนลูกชายเลาบ่ค่อยมักเนาะ ก็จะได้เฮ็ดแนวอื่นให้ใหม่เนาะจ้ะ อันนี้แม่ก็จะกินผู้เดียวจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งตอนซุปหน่อไม้เนาะจ้า สิซุปแล้วจ้ะ หอมบักพริก ควนออก ซุปแบบบ้านๆ <coughs> เครื่อง ก็สิบ่หลายเนาะจ้ะใส่แต่บักพริก สิบ่มักแหลก จ้ะ นี่ก็จะ ซุปหมดบ่วะ ก็จังมันจะหลายแบ่งไว้ถ้าซุปอีกบ่ หมดแล้วเนาะจ้ะ แล้วซุปเพื่อหมู่กินนำเนาะ คิดว่าตุกกินบ่หมดแท้จ้ะ อันนี้เรา เตรียมไว้ทะหนึ่งเนาะ ปลา ก็สิมีน้ำปลาชูรสแล้วก็ข้าวคั่วเนาะจ้ะปลาแดกต้มใส่แล้วข้าวคั่วก็หมดเนาะ <laughs> จะตุ๊กตาคั่วใส่ตัวนี้เดี๋ยวจะได้คั่วใหม่จ้ะ ใส่หมดเลย ชูรส ซ้ำนี่ละจ้า เดี๋ยวจะยั่วใส่กัน เครื่องก็จะบ่หลายเนาะซุปหน่อไม้ พอแล้วจ้ะ แล้วเอาหอมใส่ เสร็จแล้วจ้า จ้ากับข้าวมื้อนี้ซุปหน่อไม้แล้วก็ ผักนี่นะจ้า กับข้าวเช้าเฮา ตาแซ่บบ่จ้า ก็สิซุปหน่อไม้ มันมืดเนาะเดี๋ยวหามุมแจ้งก่อนจ้า